แล้วเห็นว่าบางสวนสัตว์เนี่ยเขามีการประกวดการตั้งชื่อด้วย
มีการโหวตใช่ครับ
และแจ๊ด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  พอเขาเป็นแบบสัตว์ที่แบบว่าแปลกถิ่นมาเนี่ยมันก็ฮือฮาสิฮะ
ครับผม อ่าใช่ครับผม
ปัจจุบันนี้แม่มะลิอยู่ไหนครับเนี่ย
แม่ผม
ผมคนนึงไปไปนอนในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมาแล้วผมนอนในกรงเลย
โอ้ย
<laughs> ซึ่งนะพอหลังจากหมูเด้งดังเนี่ย
ครับ
หลายๆสวนสัตว์ในไทยอ่ะผมว่าก็ดีมากๆเลยฮะส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยด้วย
ถูกต้องครับ
ตอนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าไม่มีอะไรที่แรงไปมากกว่าน้องหมูเด้งของเราแล้ว
ใช่ครับผม
และวันนี้อยากจะมาชวนคุยในรายการคุยเพลินกันหน่อย
ครับ
แน่นอนว่าน้องหมูเด้งเนี่ยเป็นเซเลบประจำสวนสัตว์
อ่าใช่ ต้อง
ซึ่งปัจจุบันนี้โอ้โหหลายคนเนี่ยคือถึงขนาดว่าบางคนนี่มาไกลนะฮะ
ครับ
เดินทางอ่ะกรุงเทพนี่ไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยอาจจะไม่ไกลมากแต่บางคนมาไกลๆน่ะบินมาจากเหนือบ้างมาจากใต้บ้างเพื่อจะมุ่งหน้าไปดูน้องหมูเด้งกัน
ครับผม ใช่ใช่
วันนี้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไล่เลียงมาหน่อยนะครับคือเห็นน้องหมูเด้งแล้วเนี่ย
ใช่
ก็เลยนึกย้อนกลับไปว่าเฮ้ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยเรามีซุปตาประจำสวนสัตว์เนี่ยเยอะพอสมควรเหมือนกัน
อ่ะถูกต้อง
วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองชวนคุยดูหน่อยนะฮะว่าจำกันได้หรือเปล่าครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งในยุค
จ้ะ
เก้าสิบ เองจริงๆแล้วบางตัวนะก็จะนู่นเลยฮะย้อนไป แปดสิบ เลย
อ่ะ
จะมีอะไรตัวไหนอย่างไรบ้างเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกัน
ถูกต้องครับผม
เอาเลยไหมฮะ
เอาเลยครับพี่
อ่ะลุยและก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้
ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันเราพูดถึงตัวน้องหมูเด้งกันสักนิดนึง
ครับผม
อาจจะไม่นิดก็ได้นะครับผมไล่เรียงกันไปนะฮะตัวน้องหมูเด้งเนี่ยครับเป็นฮิปโปแคระก่อนอื่นเนี่ยคือฮิปโปแคระกับฮิปโปโปเตมัสอ่ะจริงๆมันมีความแตกต่างกันนะครับผม
อืม เออ เฮ้ยผมอยากรู้เหมือนกันนะคือก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าเออมันมีม้าตัวใหญ่ๆเลยแล้วมันจะมีม้าแคระด้วย
ครับ ครับผม อ่าใช่ใช่ใช่
บางคนหรือจะเรียกลาไม่รู้
อ่าอ่า
ฮิปโปมีเหมือนกัน
ครับผมครับผม
สายพันธุ์มันมันมีความแตกต่างกันยังไงฮะฟิล
ก็ก็คือตัวฮิปโปแคระนะครับคือชื่อภาษาอังกฤษมันคือ Pygmy Hippopotamus ถือว่าเป็นญาติห่างๆของตัวฮิปโปโปเตมัสนะครับผมถิ่นกำเนิดเนี่ยคืออยู่ที่ประเทศแถวแอฟริกาในตะวันตกครับผม
โอเค ครับ อืม
โดยส่วนใหญ่ในจำนวนฮิปโปแคระในปัจจุบันเหลืออยู่ในป่าที่แบบว่าเขาอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ตัวครับซึ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในประเทศไลบีเรียครับ
ครับ
โดยที่ตัวฮิปโปแคระเนี่ยน้ำหนักสูงสุดถ้าแบบเทียบสถิติเนี่ยมันจะหนักอยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัม
อืม
ถ้าเทียบกับฮิปโปโปเตมัสปกติเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดห้า ตันเนี่ยความแตกต่าง
โห เออเออเออ
คือสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบ กับ สี่พันห้าร้อย อ่ะถ้าเทียบเทียบเป็นกิโลกรัมนอกจากนี้ความแตกต่างนอกจากขนาดตัวน้ำหนักก็คือเรื่องของลักษณะนิสัยครับ
ว้าว ครับ อืม
คือฮิปโปแคระเนี่ยเขาจะชอบอยู่แบบสันโดษอยู่กันเป็นครอบครัว
อ่า ฮะ
อ่ะถ้าไม่มีลูกกันก็จะเป็นตัวผู้ตัวเมียอยู่คู่กันแค่นั้น
โอเค
หรือถ้ามีลูกก็คือจะอยู่แค่สังคมแบบพ่อแม่ลูกเล็กๆ
อ่า
แต่ว่าตัวฮิปโปโปเตมัสหรือฮิปโปตัวใหญ่ๆนะฮะ
ครับ
จะเน้นอยู่กันเป็นฝูง
อ่า
เป็นฝูงใหญ่เลย สองร้อยถึงสามร้อย ตัวอยู่ในแหล่งน้ำอย่างนี้ครับผม
มันอาจจะเกี่ยวตรงนี้ไหมตรงที่ว่าเจ้าฮิปโปตัวใหญ่เนี่ยมันอยู่ในแหล่งคือเท่าที่เราดูในสารคดีเนี่ยแหล่งที่เขาอยู่เนี่ยมันจะมีแบบสัตว์นักล่าเยอะ
ครับ อ่ะใช่ใช่ใช่
จระเข้อย่างเงี้ย
ถูกต้อง
นะฮะหรือว่าสิงโต
ครับ
อะไรเงี้ยหรือว่าพวกช้าง
ครับ
นะฮะพวกอ่าอิมพาล่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรพวก
โอ้ไปถึงนั้นเลยเหรอ
<laughs>
แล้วก็อีกแฟกต์หนึ่งก็คือที่มาของชื่อฮิปโปครับคือฮิปโปเนี่ยคือมีอีกชื่อหนึ่งนะที่เขาใช้เรียกกันคือเรียกว่าม้าน้ำ
ครับ อืม ม้าน้ำ
ครับ
คล้ายๆกับแมวน้ำไหมใกล้เคียงกันนะ
อ่ะมีมีความผมว่ารากศัพท์ที่มันมารวมๆกันมีความเป็นไปได้ฮะ
อ่า
คือมันเรียกว่าม้าน้ำหรือว่าม้าแม่น้ำครับผมโดยที่มันเป็นการรวมคำสองคำในภาษากรีกโบราณครับคือคำว่าฮิปปอสฮิปปอสเนี่ยแปลว่าม้าครับ
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็คำว่าโปตามอสก็คือแปลว่าแม่น้ำ
อ๋อสองคำรวมกัน
สองคำมารวมกันใช่ครับ
เอาแล้วแล้วแล้วไอ้ตัวม้าน้ำจริงๆเลยอ่ะที่เรารู้จักมันอ่ะ
ครับ
ไอไอตัวนั้นก็คือมันก็เรียกม้าน้ำเหมือนกันนะ
มันก็คือม้าน้ำใช่แต่คืออันนั้นเราเรียกมันด้วยลักษณะแต่ว่าอันนี้คือด้วยความมันเป็นภาษาที่ถูกบัญญัติเมื่อประมาณแบบพันกว่าปีสองพันกว่าปีก่อนเงี้ยลักษณะเวลาเราเห็นตัวฮิปโปมันอยู่ในน้ำเงี้ยชาวกรีกสมัยก่อนมองว่ามันเหมือนม้าครับพี่
เออ ครับ อืม อ๋อ โอเค
ม้าแล้วอยู่ตามแบบว่าแหล่งน้ำอยู่ในแม่น้ำ
ครับ อืม
เราเขาก็เลยเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นม้าแม่น้ำหรือม้าน้ำครับผม
อ่ามันก็สองคำมารวมกันด้วยประมาณนี้
ถูกต้องครับ ใช่ครับผมอันนี้ก่อนที่จะไปเรื่องซุปตากันบ้างนะเรามาไล่เรียงดูผังครอบครัวกันของน้องหมูเด้งกันหน่อยซึ่งเป็นซุปตาตอนนี้
ครับ อืม เออ นั่นน่ะสิคืออยากรู้เหมือนกันคือเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยน้องหมูเด้งเนี่ยก็คือเป็นเจ้าตัวเล็กที่เกิดมาในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่แหละแต่ว่าเขาก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นแหละ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าบางท่านนะที่เคยไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยคือไปในยุคที่หมูเด้งยังไม่เกิดเนี่ย
ครับ
ผมว่าน่าจะเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่เขา
อ่ะใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเวลาที่เราไปอย่างอย่างสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเขาจะเป็นรูทเลย
ครับ
ซึ่งรูทของเขาเนี่ยมันก็จะมีไปตามหนึ่งจุดที่หนึ่งจอดมันจะมีลานจอดนะจุดที่สองจอดอะไรเงี้ยพอลงมาปุ๊บอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องดูทุกกรง
ครับผม มันผ่านโซนแน่ๆ
ผ่านแน่ๆแต่ตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นอาจจะได้เห็นคุณพ่อคุณแม่เขา
ครับใช่ ครับผม
นะฮะอาจจะไม่ได้แบบว่ามีกระแสเหมือนกับเจ้าหมูเด้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะฟิล
ครับ คือตัวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับมีพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์มีทั้งหมดสามตัวครับแบ่งเป็นตัวเมียหนึ่งชื่อว่าแม่โจนาครับผม
อืม แม่โจนา
แล้วก็มีตัวผู้อีกสองตัวคือพ่อแลมโบ้กับพ่อโทนี่ครับ
พ่อแลมโบ้ อ่า
โดยที่เราไล่เรียงกันคราวนี้คือแม่โจนามีตัวเดียว
ครับ
มีพ่อพันธุ์สองก็จะแบ่งสายลูกออกเป็นสองสาย
อืม อ๋อโอเค
ก็คืออย่างแรกก่อนคือแม่โจนากับพ่อแลมโบ้ครับ
ครับ
มีลูกด้วยกันทั้งหมดสามตัว
อืม
ตัวแรกคือชื่อโกะครับผม
โกะ
เป็นตัวผู้
ไอโกะ
ไอโกะ
เออไอโกะ
<laughs> ครับผม
ไอโกะโตยังตอนนี้
ต้องเรียกว่าเกือบจะเต็มวัยแล้วแหละฮะ
เกือบจะเต็มวัยแล้ว
ก็ปัจจุบันก็อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในโซนใต้น้ำไม่ได้อยู่โซนเดียวกับแม่โจนาครับผม
โอเค อ๋อ โอเค
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกันยาครับ
กันยา
นกกันยา
เกิดเดือนกันยาแน่นอน
อ่าไม่ใช่ โดยที่ตัวกัญญาเราเรียกว่าเป็นแม่กัญญาได้ด้วยเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีการเรียกว่าผสมพันธุ์
โอเค
กับพ่อโทนี่
โพโทนี่
พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง
อ๋อโอเค
มีลูกด้วยกันตัวหนึ่งก็คือชื่อว่าน้องหมูหวาน
หมูหวาน
หมูหวานเนี่ยก็คือเป็นอดีตซุปตาของเขาเขียวเมื่อประมาณสามปีก่อนปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อ่า สามปีก่อน อ่าแต่ว่ายังไม่ได้พีคมาก
ไม่ได้พีคเท่ากับหมูเด้งนะปัจจุบันครับ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อว่าแม่พะโลครับผม
แม่พะโล้
พะโลเป็นตัวเมียเหมือนกันปัจจุบันเนี่ยย้ายไปอยู่ที่สวนสัตว์อุบลราชธานีครับ
ครับ อ๋อมีการเทรดกันด้วยนะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นเครือข่ายของสวนสัตว์ภายใต้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยจะมีการเทรดสัตว์ต่างๆไปในแต่ละที่ครับ
ว้าว อันนี้ดีฮะเพราะว่าคือแต่ละสวนสัตว์เนี่ยก็จะมีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ ใช่แล้วโดยที่ตัวแม่พะโล้เนี่ยครับพอย้ายไปอยู่ที่อุบลก็มีลูกฮิปโปแคระเหมือนกันหนึ่งตัวชื่อว่าเด็กชายคากิ
อ่า น้องคากิ
อายุอานามเนี่ยพอๆกับน้องหมูเด้งเลยฮะ
ซึ่งนะพอหลังจากหมูเด้งดังเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วนะหลายๆสวนสัตว์ในไทยอ่ะผมว่าก็ดีมากๆเลยฮะคือใช้กระแสของหมูเด้งเนี่ยคือนำมาก่อนแล้วเขาก็แบบว่าได้ได้มีการ
ครับ ใช่ใช่ ครับผม
พี อาร์เจ้าฮิปโปแคระซึ่งอันนี้ดีมากส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยด้วย
อ่ะมี พีอาร์ ครับผม ถูกต้องครับแล้วคราวนี้แยกมาอีกสายหนึ่งแล้วครับก็คือแม่โจนากับพ่อโทนี่
อ่า ครับผม โอเค
คราวนี้เนี่ยตัว กับโทนี่มีลูกด้วยกันทั้งหมดสามตัวครับก็คือหนึ่งน้องหมูตุ๋น
ครับ หมูตุ๋น
หมูตุ๋นเนี่ยถือว่าเป็นพี่ชายของน้องหมูหวานฮะ
ครับผม
ก็คือเป็นตัวผู้แล้วอดีตซุปตายุคแรกเลยที่ที่เริ่มมีการแบบว่าโปรโมทสวนสัตว์ผ่านทางออนไลน์
โอเค ครับ
แล้วก็มีน้องณเดชน์ครับ
หุย ณเดชน์
<laughs> ครับผม
ณเดชน์ไปเป็นฮิปโปแล้วเหรอ
จะเป็นฮิปโปตัวผู้ฮะชื่อณเดชน์ฮะ
ประธานโทษฮะทำไมทำไมแต่ละตัวเนี่ยชื่อมันต่างกันขนาดนี้ล่ะฮะ
ครับ คือมันมันแยกสายกันด้วยแล้วก็บางทีเราจะยึดตามชื่อแม่ยึดตามชื่อพ่อมาอะไรอย่างนี้
โอเคแล้วเห็นว่าบางสวนสัตว์เนี่ยเขามีการประกวดการตั้งชื่อด้วย
มีการโหวตใช่ใช่
มีมีชื่อณเดชน์ติดผมมาด้วย
ครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้องหมูเด้งเนี่ยแหละครับซุปตาตัวปัจจุบันครับผมซึ่งก็ชื่อเหมือนกันครับมาจากการโหวต
ครับผม อืม ครับ ไอ้เจ้าหมูเด้งนี่นะอประทานโทษตอนที่เขาโหวตตั้งชื่อเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้การที่พี่ๆเนี่ยเข้าไปโหวตนะฮะใครที่เข้าไปโหวตนะถ้าถ้าชมคลิปนี้อยู่ช่วยเม้นต์มาหน่อยว่าทำไมถึงเลือกชื่อหมูเด้ง
ครับ อ่ะนั่นสิ
อันนี้ผมเดาก่อนนะคือเลือกมาจากการที่พอน้องเกิดมามันวิ่งแล้วเด้ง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 
อ้าวน้องมันเด้งอย่างนี้หรือเปล่า
เอออาจจะเป็นที่ทำให้ชื่อนี้ชนะไป
ครับอันนี้คือตัวเรื่องของผังครอบครัว Family Tree ของน้องหมูเด้ง
ครับ
จบประมาณนี้แต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยฮะจุดกำเนิดก็คืออยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ
โอเค อ๋อที่นี่เลยเหรอ
ครับผม
มายังไงฮะ
คืออยากจะเล่าถึงเกี่ยวกับเขาเขียวสักนิดนึงครับ
ครับ
โดยที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับเปิดให้บริการครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนตั้งแต่ปีพ.ศ.
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งในสวนสัตว์ชั้นนำทั่วโลกครับผมอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีก็คือบ้านเกิดผมเหมือนกัน
ครับ อ่าบ้านเกิดคุณ
ศรีราชาครับ
คุณเคยไปนอนเขาเขียวยังฮะ
อ่านอนไม่ไปนอนนะส่วนใหญ่ไปเช้าเย็นกลับผม
ผมคนนึงไปไปนอนในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมาแล้วผมนอนในกรงเลย
โอ้ โห
คือในนั้นเนี่ยนอกจากเป็นพื้นที่สวนสัตว์นะครับเขาจะมีพื้นที่ของผมใช้ว่าเป็นรีสอร์ทได้เลยอ่ะเป็นรีสอร์ทสไตล์เต็นท์
อ่ะใช่ใช่ ครับ
นะครับซึ่งเขาก็เป็นเต็นท์แบบเต็นท์โดมอย่างดีแล้วติดแอร์ทุกหลังนะครับผมชอบแบบพื้นที่โล่งๆของเขาเนี่ยมันจะเป็นลานกิจกรรม
ครับ ครับ
คือผมก็ตอนนั้นก็ไปทำกิจกรรมกิจกรรมแล้วก็พอกลางคืนปุ๊บก็ก็ได้นอนที่ที่นั่นด้วย
ครับผม
คือบรรยากาศมันดีมันแบบอยู่ท่ามกลางป่าเขาอยู่ท่ามกลางเสียงสิงสาราสัตว์คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่ในกรงนะแต่ว่ามันก็สนุกดีในการที่ได้ฟังเสียงของของสัตว์เหล่านี้
ครับผม
ใครใครที่แบบว่าอยากได้บรรยากาศดีๆเนี่ยลองไปนอนดูนะครับผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก
ครับ
ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
จะอย่างที่พี่ยุ่งเราไปเมื่อกี้คือว่าเราได้ยินเสียงต่างๆอย่างนี้ก็คือมันมันอยู่ในคอนเซปต์ที่ว่าเขาเป็นสวนสัตว์เปิดฮะก็คือเป็นสวนสัตว์บริการสาธารณะครับผมโดยที่ตอนแรกเนี่ยโครงการนี้อยู่ในการดูแลของรัฐบาลก่อน
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยครับมีการก่อตั้งเป็นองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็มีการโยกตัวสวนสัตว์เนี่ยเข้าไปอยู่ในภายใต้องค์กรนี้ช่วงแรกๆนะครับองค์การสวนสัตว์มีสวนสัตว์แห่งเดียวก่อนก็คือที่เขาดิน
ครับ
หรือสวนสัตว์ดุสิตนะครับผมใช่ครับ
ที่แรกนะ โอเค
จนกระทั่งครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับก็มีการตั้งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอันนี้เป็นโครงการขึ้นมาก่อน
ครับ อืม
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีการเปิดสวนสัตว์เพิ่มครับผมก็คือมีที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับ อืม
แล้วก็มีสวนสัตว์นครราชสีมาครับแล้วก็สวนสัตว์สงขลาครับผม
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีสวนสัตว์อุบลราชธานีซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีการเทรดสัตว์ต่างๆไปในแต่ละสวนสัตว์ได้
ครับ อืม อ่า
เพราะว่าอยู่ในองค์กรเดียวกันครับ
ครับผม
โดยที่จริงๆแล้ว part หนึ่งว่าทำไมองค์การสวนสัตว์ถึงเลือกที่จะเปิดที่เขาเขียว
ครับ
มันถือว่าเป็นการพัฒนาพื้นที่
อืม
เขาเขียวตรงนั้นแล้วก็เป็นการอนุรักษ์พันธุ์ต่างๆของสัตว์แล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติพื้นที่ป่า
อืม ครับ อืม
ภายในตรงตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
ครับผม
ครับครับประมาณนี้ครับ
นะครับ ซึ่งพอพูดถึงน้องฮิปโปแคระนะฮะอย่างเจ้าหมูเด้งเนี่ยแล้วก็ได้ไล่เรียง
กับ
Family Tree มาแล้วผมก็นึกถึงย้อนกลับไปเนี่ยในยุค แปดสิบ เลยนะคือในไทยของเราเนี่ยก็มีเซเลบชื่อดัง
ครับ
ในยุคนั้นเลยนะครับที่ไปอยู่ในสวนสัตว์เขาดิน
อ่าที่เขาดิน
แล้วเขาดินเนี่ยคือในยุคนั้นเนี่ยยุค เก้าสิบ เลยก็ตาม แปดสิบ ก็ตามเนี่ยเป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่นเลย
ครับ
แล้วกิจกรรมหนึ่งที่เวลาวัยรุ่นยุค เก้าสิบ เนี่ยเวลาไปเขาดินคือจะต้องไปดูเซเลบตัวนี้
อ่าไปดูเซเลบ
นะไปดูแม่มะลิ
แม่มะลิ
นะฮะฮิปโปโปเตมัส
ใช่
แล้วประทานโทษนะคือเมื่อก่อนเนี่ยคือแน่นอนในไทยเนี่ยเราไม่มีฮิปโปของเป็นของตัวเองอยู่แล้วเพราะเป็นสัตว์ทางแอฟริกา
ครับผม อ่ะใช่ใช่ใช่
แล้วพอเขาเป็นแบบสัตว์ที่แบบว่าแปลกถิ่นมาเนี่ยมันก็ฮือฮาสิฮะ
ครับผม อ่าใช่
เราเฮ้ยเฮ้ยไปดูฮิปโปกัน
ครับผม
ไม่เคยดูมาก่อนเลยช้างเราเห็นบ่อยแล้ว
เออ ครับ
ฮิปโปไม่เคยเห็นว่า
อ่านสิ
ไปเจอกันหน่อยเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญมากๆสำหรับเสาร์อาทิตย์ที่คุณพ่อคุณแม่จะพาลูกไปดู
ครับนั่นเอง ครับ
นะครับก็คือไปดูสัตว์อื่นๆและแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์คือฮิปโปแม่มะลิปัจจุบันนี้แม่มะลิอยู่ไหนครับเนี่ย
ใช่ครับผม แม่มะลิเนี่ยอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ
ออกไปรวมอยู่ที่เขาเขียวเลย
ใช่เพราะว่าตัวสวนสัตว์ดุสิตเนี่ยครับหรือว่าเขาดินเนี่ยมีการปิดตัวลงไป
ครับผม
ก็เลยต้องมีการกระจายสัตว์เนี่ยไปอยู่ตามสวนสัตว์ต่างๆในเครือขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
อืม อ่า
ที่จุดเริ่มต้นตอนแรกคือแม่มะลิเนี่ยครับได้รับมาจากสวนสัตว์ทิวเบิร์กที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับมาที่ประเทศไทยเนี่ยในปีพศสองพันห้าร้อยสิบครับที่เขาดินโดยที่เป็นตำนานเป็นเซเลบของเขาดินมาอย่างยาวนานใครยังคิดถึงเนี่ยสามารถไปเยี่ยมแม่มะลิได้ที่เขาเขียวนะฮะ
ครับ ครับ อืมไปที่นั่นได้สองต่อเลย
ถูกต้อง
อ่ะนอกจากแม่มะลิเนี่ยก็ในยุคเก้าสิบเองเนี่ยก็จะมีเซเลบประจำสวนสัตว์เนี่ยอีกหลากหลายตัวเลย
ครับ ใช่ใช่
นะฮะขอไปอีกหนึ่งตัวนะฮะบัวน้อยฮะ
อ่า
บัวน้อย
แม่บัวน้อย
เป็นสวนสัตว์ที่อยู่บนฟ้า
ครับ
พาต้าปิ่นเกล้า
ใช่ใช่
ฮือฮาเหมือนกันเพราะในยุคที่เขาเปิดตัวเนี่ยสวนสัตว์ที่แบบว่าอยู่ในตึกเขาเนี่ยบัวน้อยจัดเป็นหนึ่งใน
ครับผม
list ที่วัยรุ่นเก้าสิบเนี่ยทุกคนต้องไปดู
อ่า
ถ้าไม่ไปดูเนี่ยคือคุณจะคุณจะเอา
ครับ
คุณจะไม่จับ
เออมันไม่จับ
คุณจะไม่คุณจะไม่มะ
ไม่เฟี้ยวเลย
เออไม่เฟี้ยวเลย
ครับผม
นะครับเป็นยังไงฮะพี่บัวน้อยของเรา
ก็คือตัวบัวน้อยนะครับถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นเซเลบเป็นดาราแม่เหล็กของที่สวนสัตว์พาต้าเลยครับผมโดยที่ตัวจุดเริ่มต้นเนี่ยคือบัวน้อยเป็นกอริลลาเพศเมียครับได้รับส่งมาจากที่ประเทศเยอรมนีครับผมตอนอายุที่มาไทยเนี่ยมาที่พาต้าเนี่ยตอนนั้นบัวน้อยอายุสามปีครับ
ครับ อืม ครับ สามปีเอง
ครับผมโดยที่ผู้ดูแลสวนสัตว์พาต้าเนี่ยซื้อมาในราคาประมาณสามล้านกว่าบาทครับ
โอ้
ในยุคนั้นนะพี่
ครับ
ความตั้งใจก็คือทางพาต้าเนี่ยติดต่อไปที่เยอรมนีเองที่สวนสัตว์ในนั้นแล้วก็ส่งบัวน้อยมาแล้วก็นำมาจัดแสดงที่พาต้า
อืม อืม ครับ
ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเลยครับผม
ครับผม
โดยที่ตัวกิจการของตัวศูนย์การค้าพาต้าเนี่ยที่เปิดไปพร้อมๆกับตัวสวนสัตว์นะครับผม
ครับ
เริ่มดำเนินกิจการมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกครับ
อืม
แล้วก็มีการจดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์ในปีต่อมาก็คือปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตั้งตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดถือว่าเป็นสวนสัตว์เอกชนแห่งแรกในประเทศไทย
อืม
ที่มีการขึ้นทะเบียนด้วยครับผม
อ่าแล้วก็แน่นอนว่าถ้าพูดถึงพาต้าปิ่นเกล้าเนี่ยเขาก็จะมีหลายๆไฮไลท์เหมือนกันเนาะ
ครับ ใช่ใช่
นอกจากบัวน้อยเนี่ยนะฮะในยุคหนึ่งผมตัวผมเองเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่ผมไปดูคือผมจะไปดูเพนกวิน
อ่าเจ้าเพนกวิน
เจ้าเพนกวินนะครับซึ่งแน่นอนในไทยอ่ะมันมันก็จะคือไม่ใช่สัตว์ประจำถิ่นในไทยอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับแล้วพาต้าเนี่ยก็เอาเพนกวินเข้ามา
อาจารย์
แล้วเราก็ไปดูแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องไปถ่ายรูปกับนกแก้วมาคอ
อ๋อนกแก้ว
ใช่
ครับผม
ที่เป็นจุดถ่ายรูปเลยนะฮะอีกหลากหลายเลยใครไปเที่ยวพาต้ายุคก่อนหน้านี้เนี่ยไปดูน้องสัตว์ตัวไหนพิมพ์คอมเมนต์บอกกันหน่อย
ใช่ครับผม ครับ
นะครับเผื่อว่าจะได้เฮ้ยเพื่อนๆเราเห็นเนี่ยจะได้เอ้ยตัวนี้ก็ไปดูนะ
อ่า
ไปดูเหมือนกันเลย
ครับผม
นะมาคอมเมนต์คุยกันนะครับ
ใช่ครับ
นอกจากบัวน้อยสัตว์เซเลบอีกหนึ่งอย่างแต่อันนี้ไม่ได้อยู่เก้าสิบแล้ว
ไม่ได้อยู่เก้าสิบครับ
ขยับมา สองพัน กว่าแล้วนะ
ใช่ครับ
จำเพลงนี้ได้ไหมฮะแจ๊ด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  ทุกเช้าเลย
ครับผม
เรื่องเล่าเช้านี้
ใช่ครับ
เนาะคือเหมือนกับเป็นช่วงช่วงหนึ่งอะ
ครับ
ของเรื่องเล่าเช้านี้ไปเลย
ใช่
นะครับอัปเดตชีวิตของหลินปิง
น้องหลินปิงครับ
เอ อ
กันนี้ก็คือ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ตัวหลินปิงก็คือเป็นลูกแพนด้านะครับผมแพนด้ายักษ์ตัวแรกนะฮะที่เกิดในประเทศเขตศูนย์สูตร
ครับ อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นแพนด้าตัวแรกที่เกิดนอกฤดูผสมพันธุ์ของแพนด้า
อ่
เกิดจากพ่อแม่ก็คือช่วงช่วงและก็หลินหุ้ยครับ
ครับผม
โดยที่ช่วงช่วงและหลินหุ้ยเนี่ยเป็นแพนด้ายักษ์ที่ได้รับมอบมาจากรัฐบาลของประเทศจีนนะครับ
ครับ
เพื่อมาเป็นทูตสันถวไมตรีระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนครับผมในตอนแรกเนี่ยมีระยะเวลาอยู่คือทางรัฐบาลจีนเนี่ยส่งมามีกรอบอยู่สิบปี
อืม ครับ อืม
โดยที่มาจัดแสดงที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ครับ
โดยตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับ
ครับ
โดยช่วงๆกับหลินหุ้ยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮามากในช่วงแรกๆที่มา เพราะว่าการที่คนไทยจะได้ดูแพนด้ายักษ์ตัวเป็นๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้วถ้าเราไม่บินไปเฉิงตูประเทศจีน
อืม ใช่ใช่
คนเราก็เลยแบบ fever แพนด้ามากๆจนกระทั่งมาวันที่
อ่า
ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนี่คือปีและวันที่ตัวน้องหลินปิงเกิด
ครับ อ่า
คนก็ยิ่ง fever ฮือฮาขึ้นไปอีกครับ
แล้วก็คือกล้องวงจรปิดนะนะเขาคือเขาจะตั้งแบบดูกันเป็นเรียลลิตี้เลยอ่ะ
ครับ
มีช่องหลินปิง Channel เลย
เป็น Panda Channel ในใน
Panda Channel
True Vision
ก็ฮือฮาอยู่พักใหญ่ๆเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
เราดูเขาจนเขาเติบโต
จะ
นะฮะแล้วในที่สุดเนี่ยก็ยังไงมันมันตามสัญญาเนี่ยก็ต้องจะต้องส่งกลับไปที่จีนเขา
ครับ ต้องมีการส่งกลับใช่ครับผม
นะครับซึ่งปัจจุบันนี้น้องน้องก็กลับไปแล้วเนาะ
ใช่หลินปิงกลับไปแล้ว
อ่าอันนี้คือเรื่องราวของสัตว์เซเลบ
ใช่ครับ ครับ
นะครับตั้งแต่ยุคแปดสิบ เก้าสิบจนปัจจุบันนี้เป็นน้องหมูเด้ง
ครับผม ถูกต้องครับ
เพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่แล้วนึกถึงน้องสัตว์เซเลบตัวไหนอีกบ้างเนี่ยที่เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงแต่ว่าพี่พี่พี่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะเฮ้ยตัวนี้ลืมไปหรือเปล่าตัวนั้นยังมีอยู่นะ
เออ นั่นสิ
พิมพ์คอมเมนต์บอกกันหน่อยเพราะว่าจะได้บอกว่าเฮ้ยเผื่อเพื่อนๆของเราเนี่ยได้เห็นแล้วเฮ้ยอ่ะใช่ไปดูเหมือนกันเคยไปติดตามน้องเหมือนกันนะ
ใช่ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
รวมถึงพี่ๆอยากให้เราเนี่ยเอาเรื่องไหนเนี่ยมาเล่ากันมาคุยกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยเราจะได้หยิบยกเรื่องต่างๆเนี่ยมาคุยกันสบายๆ
ใช่ครับ
ในรายการคุยเพลินนะฮะ
ถูกต้องครับผม
หมดแล้วนะ
หมดแล้วครับวันนี้
เรียบร้อยวันนี้เจอกันใหม่สำหรับเทปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับผม สวัสดีครับ